สวัสดีนะครับพบกับผมเดฟเกมเมอร์ครับวันนี้อยู่ใน Dragon Nest นะครับกิจกรรมอะไรครับอยู่ในกิจกรรมอะไร
กิจกรรมตกเป็ด กิจกรรมจับเป็ดเวท เป็ดอะไรสักอย่าง
<laughs> กิจกรรม ตีคล้ายๆยิงเป็ดนะยิงเป็ด เอาหินมาแลกพวก อุปกรณ์ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อนี่เด้อนี่เด้อ
อืม
นี่ครับพวกนี้ อยู่กับคุณพี่เจิ้นนะครับ มาคิวมาร์ทนะ
อืม
คิวมาร์ทคิวมาร์ทตัวไหนวะ อันแรกใช่ไหมเนี่ย
ได้
อันแรกแล้วก็ เนี่ยครับอาวุธ โอ้โหของ80อยากได้สักอัน ผมขอหมวกก่อนเลยเนี่ยอย่างแรก
ใช้กี่เหรียญเนี่ยใช้กี่เหรียญ
30ครับ เสื้อ50ปืนผมมันเป็นปืนกายภาพนะไม่ใช่ปืนเวท
เป็นอะไร
อาวุธลอง50เหรียญให้50หิน
สิบก้อน
50ก้อน
บาง
บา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 
ก็หินที่ได้ อันนี้
หินนะครับเราจะพาไป แนะนำวิธีหานะครับ ไปครับ
หินที่แรก
อยู่ไหนครับตีมาครับตีมา
หินที่แรกหินที่แรกนะครับได้จากกิจกรรมล็อกอิน
ครับหินที่แรกได้จากกิจกรรมล็อกอินนะครับ ได้วันละ5
กดทำไง
กดตัวไหนมาลืมแล้ว
เอ็น
เอ็น
กิจกรรม
โอ้โอ้ค้างค้างค้าง กิจกรรม
แล้วก็กิจกรรมที่สอง
โอ้ยค้าง ตัวไหนวะ โคลอเซียมทำไมมัน โอ้กิจกรรมโอ้ผมตาไม่ดีตาเบลอเบลอนี่ครับ วันละ5เนี่ยตัวนี้เอาไว้ตีบวกนะครับ
แล้วที่บวกของม่วง
เป็นหินตีบวกของม่วง
ของ
วันละ5วันละ 5
สีนะ
วันละ5วันละ5ป่ะเนี่ยที่วันแรก อย่างแรกครับตีมาครับ
นี่จะลงดันเป็ดก่อนแล้ว
อ๋อลงดันเป็ดก่อนโอ้โหแหลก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  ลงดันเป็ดก่อนโอ้โหนี่นะครับ
แล้วก็จะได้
คนนี้นะครับเนี่ยครับเควสนะครับ
เป็นเคสอะไรรับได้ ตรงนี้ต้องหลบ
ลบนะเจอบับเบิ้ลครับ
หลบ เจอ นี่เป็นบับเบิ้ล
ฟองอากาศ
อะไรไม่หรอ เจออะไร จะตกอะไร
อาจจะเงียบๆนะครับ
ต้องใช้ระวังนะครับ
สมาธิ
ตัวเล็กๆเนี่ยถ้าเจอบับเบิ้ลต้องเดินหลบไปเรื่อยๆตัวเล็กๆถ้าเข้าใกล้ ตกเข้าไปเลย อันตราย
เลเซอร์นี้ลืมแล้วอะไรวะ ช็อตละ
เป็นไฟช็อตตรงนี้ ไม่เกิดอะไร อยู่ที่ตรงนี้ ขึ้นได้อย่างเดียว นี่มีเลือกเลย
ไม่มีคูลดาวน์วิ่ง มันเลยครับ
เจ็ดปาระเบิด
ยิงระเบิด
ตรงนี้ไม่เป็นไร
ค้าง นะครับผมเกลียดมากเลยเนี่ยเด้ง โดนระเบิดแล้วมันจะเด้งเด้งเด้งกลับเนี่ย เกลียดมากเลย นี่นะครับผมมาหมดเวลาอยู่ตรงนี้ โอ้เหลือ1 นาที 30 วิ โดนแล้วก็ยิงไม่ได้ด้วยโอ้โหเวนเอ้ยไอ้เหี้ย เชี่ย โอเค
อย่างนับต่อ
ก็หยุดไว้ เท่านี้นะ นะครับมาถึงตรงนี้ก็เคลียร์ให้มันหมดนะครับแล้วก็มันยังมีกล่องให้เปิดอยู่ ที่ควรระวังก็ตัวยิง missile นะครับ ยิงระเบิดมา
ตัวนี้เลย
<laughs> มันปวดมาก
นี่
เนี่ยนะครับมันจะขึ้นแบบเนี้ยกล่องให้เปิด มันก็จะได้หินบวกกับหินบวกของ
เปิดก็จะได้ หินบวกกับหินแรก ของม่วง
หินบวก ใช่
อย่างละ2 อันกับ
อย่างละ2
เครื่องรางครับเครื่องราง
ดูของโอ้โหโคตรเยอะเลยเพิ่งลงกินหมาเมื่อ
เป็น
เม็ดหมา
เครื่องรางเลเวล
โอ้
80นะครับอันนี้เป็น Magic Attack
ผมไม่
เตรียม
ได้สายเวทนะไม่ใช่
สามารถไม่ใช่ของสามารถ ผนึกได้1 ครั้งนะครับแปลว่าผนึกขายได้นั่นเอง
ผนึกลง AH นะครับ
เดี๋ยวสิเฮ้ย ของเต็มอยู่เฮ้ย อะไรปลา
เฮ้ย ไม่เอา
เอา อันเดียว มัน เดฟมัน หวงของขวัญ
โอ้มัน
หวงกว่าอย่างอื่นอีก หวงกว่าสแตมเคยเห็นปลาสแตม
ครับผมเล่นครั้งแรกนะครับผมไม่รู้เรื่องอะไรครับสแตมที่เอาไว้ผนึกของผมนึกว่าจะไม่สำคัญผม100อันครับเต็ม
จริง
ขว้างทิ้งเลย
วิ่งมาถึงตรงนี้พอยังไม่ต้องเข้าห้องบอสนะ
ครับไม่ต้องเข้าห้องบอสบอสแม่งโหดเกิน
เพราะว่ามันเสียเวลาไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
ใช่โหดเกินมาก
มาถึงตรงนี้กด
กลับเมือง
กับมือ